สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาดูสถานการณ์น้ำท่วมเนาะ ท่วมแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือลงแล้วนะ เมื่อคืนนี้ขึ้นสูงกว่านี้อีกเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ดูเพื่อนๆเนี่ย สวนผลไม้ก็ไม่เหลือนะคะ ท่วมหมดเลย เมื่อกี้ลืมถ่ายตรงโน้นให้ดู โอ้โห ท่วมบ้านไปสักครึ่งหลังเลยลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยท่วมทั้งเส้นนะคิดดูเนี่ย เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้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  แต่จะตกคลองได้เลยนะคะเนี่ยมันเป็นคลองตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นคลองนะคะข้างๆเนี่ย โอ้เพื่อนๆดูท่วมทั้งเส้นน่ะ ฝนตกหนักอ่ะ ที่นี่นะคะระบบระบายน้ำแบบโอ้โห ตกแค่นิดเดียวก็ท่วมแล้วนะคะเนี่ย รถสูงก็ไปได้สบายหน่อยรถเก๋งก็จะแบบ ลำบากนิดนึงเนาะ น่ะตรงนู้นมันจะเป็นทุ่งนาเก่าไงคะเนี่ยแต่ก่อนนะ นี่โอ้โหท่วมไปถึงโน่นแล้วเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูบรรยากาศฝั่งโน้น สถานการณ์สดๆตอนนี้เลยนะคะเนี่ย โอ้โหท่วมไปหมด โอ้โห โอ้ทั้งเส้นเลย แล้วตอนขากลับคงไม่มาแล้วฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆมาไม่ได้แล้ว เราต้องขับด้วยความระมัดระวังข้างๆนี้เขาทำแบบทำถนนยังไม่เสร็จเลย เส้นนี้ทั้งเส้นเลยนะคะเพื่อนๆดู โอ้โห ดูรถเก๋งจะมาลำบากหน่อยดูถ้ารถคันไหนแบบ โหลด แบบว่าโหลดต่ำอ่ะดู
อีเตี้ย
ถ้ารถคันไหนโหลดเตี้ยน่ะโอ้โห เนี่ยโอ้ แย่เลยนะคะแบบนี้ โอ้โห ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ดูตรงโน้นเพื่อนๆดูตรงทุ่งนา เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแต่ก่อนเคยมาหากุ้งกับเพื่อนเนาะตรงนั้นอะ โอ้โห เช้านี้นะคะกับบรรยากาศน้ำท่วม อันนี้คือลดลงไปบ้างแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย เห็นเขาบอกว่าเมื่อคืนหนักกว่านี้อีก อันนี้คือมันลดลงไปแล้ว โอ้โหตรงนี้ก็ อ่วมเลยตรงนี้น้ำเพิ่งลงแล้วเนี่ย โอ้โห ดูรถไปไม่ได้เลยทุกคน ไม่สามารถไปได้เพราะตรงนี้เขาก็ขุดด้วย น้ำเชี่ยวเลยตรงนี้น่ากลัวมาก น้ำเชี่ยวเลยอันตรายมากๆเลยนะตรงนี้เพิ่งลงก็เนี่ยเมื่อคืนท่วมถึงถนนเนี่ย